สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Fluke Like กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกิจกรรมอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมตัวเก่า แต่แค่มีบางส่วนเข้ามาใหม่นะครับผมตัวแรกนะครับเป็นภารกิจนะครับทำความเสียหาย สามร้อย ในแผนที่ใหม่นะครับหรือถ้าเล่นในแผนที่ปกติก็ หนึ่งพัน damage นะครับผม ต่อมาครับ ลงเล่นหนึ่งเกมในแผนที่ใหม่แต่ถ้า ในแผนที่ธรรมดาก็สองเกมนะครับผม ต่อมาครับสังหารศัตรูหนึ่งคนในแผนที่ใหม่หรือสังหารศัตรูสามคนในแผนที่ธรรมดานะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับลงเล่นสี่สิบนาทีในแผนที่ใหม่หรือลงเล่นแปดสิบนาทีในแผนที่ต่างๆนะครับผม แผนที่ใหม่นะผมจะเป็นแผนที่ตัวนี้เลยนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้นะครับผมเป็นแผนที่ใหม่ที่เราสามารถลงไปเล่นกันได้นะครับผม เป็นแบบใหม่เลยนะครับผมต่อมาครับเป็นร้านค้านะครับผมเป็นร้านค้าพรีเมียมอย่างแรกนะผมเป็น skin มีดใช้สี่สิบ item หรือโทเทมนะครับในการแลกนะผมค่อนข้างสวยงามครับสำหรับ skin มีดตัวนี้เวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ต่อมาครับเป็น skin ปืนนะครับผม บวก damage หนึ่งนะครับ magazine หนึ่งและลดความ ความเร็วในการเคลื่อนที่ลงหนึ่งนะครับตอนถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างสวยงามครับสำหรับสายฟรี ต่อมาครับเป็นรูปนะครับผมใช้ โทเค็นในการแลกห้าโทเค็นนะครับผมต่อมาครับพื้นหลังครับใช้โทเค็นในการแลกห้าโทเค็นเช่นกันครับผมต่อมาครับเป็นของขวัญตั้งหน้าล็อบบี้นะครับผมใช้ห้าโทเค็นในการแลกแลกได้สามครั้งครับ ต่อมาครับ ตัวสุ่ม skin ปืนใช้สิบโทเค็นในการแลกและแลกได้สองครั้งนะผมเดี๋ยวผมจะแลกมีดกับปืนไปให้ทุกคนดูนะครับผมว่าเป็นอย่างไรเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ มีดและปืนนะครับผมที่เราสามารถเข้ามารับกันได้ฟรีๆแค่หาโทเค็นมาแลกนะครับผม สำหรับสายฟรีนะผมสามารถหาโทเค็นมาแลกกันและรับกันได้ฟรีๆเลยนะครับผมอย่างแรกที่จะพาไปดูนะครับคือมีดนะครับผม มีดก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับค่อนข้างสวยงามครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม มีเอฟเฟกต์เหมือนหิมะครับผมเป็นมีดสีฟ้านะครับผมค่อนข้างสวยงามครับถือรอหน้าล็อบบี้ได้ตอนถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างสวยงามครับผมต่อมาครับ เป็น skin ปืนตัว skin ปืนตัวนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างสวยงามเช่นกันครับเป็น skin ปืนสีฟ้า นะครับผม skin ปืนตัวนี้นะครับผมจะมีการบวก damage หนึ่งบวก magazine หนึ่งแต่ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ลงหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับ skin ปืนไม่สามารถถือรอหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมสำหรับ skin ปืนนี้เนาะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมผมก็ต้องขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เวลาคลิปมาเมื่อไหร่นะผมจะได้แจ้งเตือนทุกคนได้ทันเวลาเลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะผมที่เข้ามารับชมนะครับแต่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไว้เจอกันครับ